วันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมอานนท์ กรมประมง นายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง เป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร การพัฒนาการบริหารจัดการองค์การของกรมประมง ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน โดยเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ หรือ PMQA โดยมีข้าราชการและบุคลากรของกรมประมงเข้าร่วมการสัมมนากว่า หกสิบ คน การสัมมนาดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการสัมมนามีความรู้ความเข้าใจ เกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ตลอดจนเครื่องมือต่างๆในการปรับปรุง พัฒนาองค์การ พร้อมกับบูรณาการทำงานร่วมกันในการจัดทำรายงานผลการดำเนินการพัฒนาองค์การ หรือ Application Report และเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการองค์การของกรมประมงให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน